พี่ทีมคะ ค่างวดรถเดือนล่าสุดเนี่ยพี่จ่ายหรือยังคะ
อ๋อพี่จ่ายไปแล้วจ่ายเมื่อวานนะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย
แหมพวกหนูสองคนเนี่ยดูรักกันดีจริงๆเลยนะ
นี่ ป้าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ป้าเข้ามาตั้งแต่ที่พวกหนูคุยถึงค่างวดรถนั่นแหละ
โหแล้วเข้ามาแบบไม่มีมารยาทเลยเนาะ
หนูพูดอะไรจ๊ะ
อ๋อเปล่าครับตอนนี้ป้ามาป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เออไม่มีอะไรหรอกลูกป้าก็แค่มาทักทายเออนี่หนูรู้จักยายฝั่งตรงข้ามนี้ไหมลูก
ก็เคยเห็นแกออกมารดน้ำต้นไม้ที่หน้าบ้านอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ
หนูสองคนน่ะห้ามไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาเด็ดขาดเลยนะไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะไปขุดดินที่สวนบ้านเขาอ่ะมาใส่ฝากระโปรงรถอ่ะเลอะเทอะไปหมดเลย
มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยเหรอคะ มาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ใช่ครับ อีกอย่างเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของยายเขานะครับเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็คงจะมีสิทธิ์แหละครับ
แหมคนเราอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจกันหน่อยไหมล่ะ
คนเราก็มีน้ำใจกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่าน้ำใจเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับความเกรงใจด้วยนะคะเพราะคนให้เขามีใจให้แล้วคนรับเนี่ยก็ต้องรู้จักเกรงใจด้วยว่าเอาได้เท่าไหน
งั้นป้าไปก่อนละกันนะ
ไม่ รู้จักป้าแกด้วยเหรอ
ไม่รู้ค่ะพี่ จะไปรู้จักได้ไง
ถ้างั้นเนี่ยก็คงเป็นป้าอย่างว่า
ป้าอย่างว่านี่อะไรเหรอคะ
ก็ป้าที่ชอบใส่ใจคนรอบข้างไง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ เฮ้ยแล้วแบบนี้ป้าเขาจะเอาเรื่องเราสองคนไปพูดให้คนอื่นฟังไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าสิแต่ป้าพวกเนี้ยก็พูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
แต่ว่าคนอื่นเขาก็คงจะไม่เป็นแบบป้าทุกคนจริงไหมคะ
ก็คงจะอย่างนั้นน่ะ
รอบเนี้ยเลทน่าจะอยู่ที่12,000นะคะพี่ อ๋อได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวส่งไปให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
โหทำงานอะไรอ่ะได้ต้องเป็นหมื่นเลยแถมยังอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนด้วย เฮ้ย หรือจะ โอ้ย เด็กสมัยนี้นะเสียผู้เสียคนหมด เฮ้ย
ป้าคะ ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
เอ้ยป้าตกใจหมดเลยลูก เออ หนูจ๊ะ พอดีป้ากะว่าจะมาแวะคุยหน่อยอะลูกแต่เห็นหนูโทรศัพท์อยู่ป้าก็เลยไม่อยากรบกวน
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกลูกเออว่าแต่หนูทำงานอะไรหรอไม่เห็นหนูออกไปจากบ้านเลย
พอดีหนูเป็นฟรีแลนซ์นะคะ
อะไรแลนๆหรอจ๊ะ
ฟรีแลนซ์นะคะ แล้วป้ามีอะไรหรือเปล่าคะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยหนูขอตัวเข้าบ้านนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หนูไม้ หนูไม้ลูก
ใครมา
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวมายไปดูก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะป้านิด ป้ามามีอะไรหรือเปล่าคะ
ป้ามีเรื่องอยากจะเมาป้าไปคุยในบ้านกันเถอะไป
เออ อะไรวะเนี่ย
ป้าเองเหรอครับเนี่ย
เออ นี่ หนู หนูรู้จักเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านเรามะชื่อตองอะลูก
อ๋อ ก็พอจะรู้จักอยู่นะคะ น้องที่อยู่ข้างๆบ้านนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ป้านี่อยากรู้จริงๆเลยนะว่าเขาว่าทำงานอะไรได้เงินเป็นหมื่นๆเลยนะลูก
ป้าครับ ถ้าป้าสงสัยเนี่ยผมว่าป้าไปถามเธอเองดีกว่านะครับจะได้หายคาใจอะ
จริงค่ะ เพราะว่าพวกเราเองก็ไม่รู้จะตอบป้ายังไงดีอะค่ะ
แหมน่าเสียดายจังเลยนะเออว่าแต่พวกหนูสองคนน่ะแต่งงานกันมานานหรือยังล่ะ
ก็ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ทำไมยังไม่มีลูกกันล่ะเดี๋ยวแก่ตัวไปอ่ะมันจะมีลูกยากนะ
เผอิญว่าพวกเราสองคนยังไม่พร้อมอะค่ะป้า
ไม่เป็นไรถ้าเลี้ยงไม่ได้อ่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยเลี้ยงเอง
ได้ค่ะ งานเนี้ยตองก็ทำคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะจริงๆก็เหลืออีกไม่มากก็น่าจะส่งดราฟแรกให้พี่ดูได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็ตามนั้นได้เลยค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวตองจะแจ้งไปอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ ค่ะยังไงต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ป้าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะเห็นป้ายืนมองตองอยู่นานแล้วนะคะ
อ่ะ งั้นป้านั่งนะหนู ป้าก็แค่เหงาอะลูก ป้าแก่แล้ว อยู่บ้านคนเดียว ไม่มีใครคุยด้วย ป้าก็เลยเหงาอะ
แล้วทำไมป้าถึงไม่ไปคุยกับพวกสมาคมผู้สูงวัยในหมู่บ้านเราล่ะคะจะได้ไม่เหงาไง
แหม เรื่องนั้นก็ช่างมันเถอะ เออ หนูตอง หนูตองรู้จักหนูไม้ไหมลูก หนูไม้อ่ะเขาแต่งงานกับสามีของเขามาตั้ง2 ปีแล้วนะ แต่เขายังไม่มีลูกกันเลย
แล้วยังไงล่ะคะ ถ้าเขาไม่พร้อมมันก็ไม่แปลกเนี่ยคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาจะไม่มีลูกกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะ
ว่าแต่หนูทำงานอะไรเหรอลูก เห็นอยู่บ้านทั้งวันเลย ไม่เบื่อหรือไง
หนูต้อง work from home อะค่ะหนูก็เคยบอกป้าไปแล้วเนี่ยค่ะว่าหนูเป็นฟรีแลนซ์ จริงๆหนูไม่ค่อยชอบออกไปทำงานข้างนอกอะค่ะหนูไม่ค่อยชอบคนวุ่นวาย แล้วก็หนูเบื่อคนเยอะๆอะค่ะแล้วเอาจริงๆเนี่ยไม่ชอบเลยนะคะคนที่ชอบมาจุ้นจ้านเรื่องของคนอื่นเนี่ยโอ๊ยหนูเกลียดมากเลย
อ่ะ ถ้าหนูขี้เบื่อแบบเนี้ย เดี๋ยวหนูจะมีแฟนยากนะลูก
เฮ้ย ก็คงงั้นมั้งคะ
อันนี้ดีไหมคะ
อืมดีนะ
สั่งเลยแล้วกันค่ะ
พี่ไม้ พี่ไม้ว่างอยู่ไหมอะคะ
ว่างอยู่ตองมีอะไรหรือเปล่าอ่ะมานั่งก่อนสิ
นี่น่าเครียดเชียวเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าอะ
งั้นตองขอเข้าเรื่องเลยนะคะพี่ไม่อยากให้มันเสียเวลา พวกพี่สองคนเนี่ย น่าจะรู้จักมนุษย์ป้าที่เขาชอบไปคุยกับบ้านนู้นบ้านนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ป้าคนนั้นน่ะเหรอ
ในหมู่บ้านเนี้ยก็นี่จะมีป้าเดียวแหละ
ใช่ค่ะพี่คนนั้นแหละ
ว่าแต่มีเรื่องอะไรล่ะ
คือว่า วันเนี้ยตองอยากจะมาปรึกษาพวกพี่สองคนนะคะ ว่าตองจะหลีกเลี่ยงป้าคนนั้นยังไงดี
ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยคงจะยากมากเลยแหละ
หรือว่าพวกเราจะลองคุยกับป้าเขาตรงๆดี พูดกับเขาไปตรงๆเลยอะคิดว่าเขาจะฟังไหม
ผมว่ามันน่าจะหนักกว่าเก่านะบางทีเนี่ยป้าอาจจะไม่พอใจมากเลยก็ได้นะ
ใช่ค่ะตองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันสุดทางแล้วเนี่ยเราคงต้องพูดนั่นแหละค่ะ
หรือว่าพวกเราจะลองถามแกไปเลยดีว่าแกมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพวกเราจะได้ช่วยอะ
ตองว่าอย่าเลยดีกว่าค่ะ ตองกลัวว่าเดี๋ยวแกเนี่ยจะเอาเรื่องนี้มาอ้างแล้วก็มายุ่งยากกับพวกเราอีก
อืม พี่เห็นด้วยนะ
เออพี่คะ ตองขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
ได้สิตามสบายเลยจ้ะ แย่เหมือนกันนะคะ
นั่นน่ะสิ
โอ๊ย
อ้าว อยู่บ้านกันจริงๆด้วยป้าเห็นประตูรั้วมันเปิดอยู่นะลูกป้าก็เลยอยากจะมาคุยอะไรหน่อยจ้ะ เออหนูจ๊ะ แม่หนูคนนั้นน่ะทำงานอะไรอ่ะป้าสงสัยมากเลยนะลูก
เขาก็เคยบอกป้าไปแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าเขาทำงานอะไร
มันก็ใช่อยู่หรอกแต่ป้าก็แอบสงสัยอะลูกว่าทำงานแบบนั้นน่ะมันทำที่บ้านจริงๆได้หรอมันจะมีได้ยังไงและมันดีจริงๆหรอ
แล้วทำไมป้าถึงคิดว่ามันไม่มีแล้วเป็นงานที่ไม่ดีล่ะคะ
ป้าว่า งานที่ได้เงินเยอะมาขนาดนั้นน่ะมันก็ต้องมีถึงงานอย่างว่านั่นแหละ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับป้า ผมว่าป้าน่าจะเข้าใจผิดนะครับ งานที่ทำที่บ้านแล้วก็ได้รายได้ดีๆเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะเลยนะครับป้า
จริงค่ะป้า เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันไปไกลแล้วนะคะ มีสอนพิเศษออนไลน์ได้เงินชั่วโมงละตั้งหลายพันก็ตั้งเยอะแยะ ป้าอย่าเอาไปพูดมั่วซั่วแบบนี้สิคะ ถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่ได้ยินเข้าเนี่ย เขาจะพานเข้าใจน้องตองผิดหมดนะคะ
โถหนูไม้หนูไม้ก็จริงจังไปได้ป้าว่าแม่หนูคนนั้นน่ะต้องทำงานอย่างว่าแน่ๆเลยอ๋อออกไปกลางคืนไงลูกไม่มีใครรู้หรอก
งานอย่างว่าที่ป้าพูดเนี่ยงานอะไรเหรอคะ ว่าไงคะป้าคิดว่าตองทำงานอะไร
เอาแล้วไง
ก็
ป้าคะ การที่ป้ากล่าวหาคนอื่นเขาไปทั่วแบบนี้ มันไม่น่ารักเลยนะคะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ป้าคงเอาเรื่องผมกับมายเนี่ยไปพูดทั่วแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะก็นิดหน่อยจ้ะ
ป้า ต้องถามป้าจริงๆเหอะนี่ป้าเป็นมนุษย์หรือเป็นกล้องวงจรปิดหมู่บ้านคะรู้ทุกเรื่องเลยแต่ไม่ใช่เรื่องจริงสักเรื่อง แล้วป้าพูดแบบเนี้ยมันคือการกล่าวหากันนะคะกล่าวหาแบบเนี้ยตองเสื่อมเสียชื่อเสียงตองฟ้องป้าได้นะ
ถ้าขืนป้ายังเป็นแบบนี้อีก คนทั้งหมู่บ้านก็คงไม่มีใครอยากคุยกับป้าแล้วล่ะค่ะ และครั้งหน้าเนี่ย ถ้าเกิดป้าเข้ามาบ้านมายแล้วก็มาพูดจาไร้สาระเรื่องแบบนี้อีกอ่ะมายขอไม่ต้อนรับนะคะ
พูดจากับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงมารยาทอะมีไหม
มีค่ะ แต่ใช้เฉพาะกับบางคน ถ้าป้ายังเป็นแบบนี้อยู่ มายก็คิดว่ามายไม่สมควรมีมารยาทกับป้าแล้วล่ะค่ะ เพราะการที่ป้าเอาเรื่องคนอื่น รวมถึงเรื่องมายกับสามีเนี่ยไปพูดให้คนอื่นฟังไปทั่วแบบเนี้ย นั่นเท่ากับว่าไร้มารยาทเหมือนกันนะคะ ป้า พอกันทีค่ะ ถ้าป้ายังจะพูดจาแบบนี้อยู่ ก็เชิญออกไปจากบ้านมายด้วยค่ะ เชิญค่ะป้า
เออฉันไปก็ได้วะ แล้วฉันจะไปบอกคนอื่นให้หมดเลยว่าพวกแกพูดอะไรกับฉันบ้าง
เอาเลยครับป้า ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าจะมีใครเนี่ยเชื่อคำพูดของกล้องวงจรปิดแบบป้าไหม
หน่อยอีเด็กนี่มีมารยาทฝากไว้ก่อนเถอะ
รีบมาเอาคืนนะครับป้า
เฮ้ย
พี่ไมค์พี่พูดได้เยี่ยมเลยค่ะ
คนที่เอาเรื่องคนอื่นไปพูด มักไม่มีเรื่องดีให้คนอื่นพูดถึง